และนี่ก็คือ 9 นักเตะของสโมสรลิเวอร์พูลครับที่มีข่าวพัวพันกับตลาดซื้อขาย จะมีใครกันบ้างเนี่ยไปดูกันเลย คนแรกของเราครับคือดาร์วินนูนเยสซึ่งตอนนี้นะครับโรมาโน่ได้ออกมาบอกว่าดาร์วินนั้นมีความประสงค์ที่จะย้ายออกจากสโมสรลิเวอร์พูลหลังจากจบฤดูกาลนี้นั่นเอง และสโมสรนาโปลีคือทีมที่ให้ความสนใจอย่างจริงจังในดีลนี้รายที่ 2 ของเรานั่นคือคอสตาซิมิกาสซึ่งได้รับฉายาว่ากรีกสเกลเซอร์ตั้งแต่ย้ายมาในปี 2011 บทบาทของเขานั่นก็คือตัวสำรอง และคิดว่าฤดูกาลนี้เขาก็คงจะไม่ทนเป็นตัวสำรองอีกต่อไป รายที่ 3 ฮาวิเอเลียตซึ่งตำแหน่งที่ถนัดของเขานั่นก็คือปีกขวา และเขาก็ไม่สามารถก้าวขึ้นไปแย่งตำแหน่งกับโมฮัมเหม็ดซาลาห์ได้แน่นอนทำให้ตลาดซื้อขายในช่วงซัมเมอร์นี้น่าจะไปอีกหนึ่งคน คนที่ 4 ดิโอโกโชตาเรื่องฝีมือเนี่ยไม่มีใครปฏิเสธแน่นอนครับว่าโชตานั้นคือกองหน้าที่ดีที่สุดของเราณเวลานี้ ด้วยปัญหาการบาดเจ็บที่รุมเร้าเขามานาน และเขาก็ไม่สามารถการันตีตัวจริงในตำแหน่งกองหน้าให้ทีมได้ และเชื่อได้เลยว่าหากมีสโมสรไหนยื่นข้อเสนอมาในราคาที่น่าพึงพอใจลิเวอร์พูลของเราก็น่าจะปล่อยไปในที่สุด คนที่ 5 มหาเทพโจโกเมสลงเล่นให้กับทีมมาโคตรนานตั้งแต่ยุคบุกเบิกของเยนคอปแต่ไม่น่าเชื่อจนถึงตอนนี้เจ้าตัวก็ยังยิงประตูไม่ได้เลยสักลูกเดียว และด้วยการสร้างทีมในระยะยาวของอาร์เนอร์สล็อตโจโกเมสก็อาจจะเป็นตัวเลือกลำดับสุดท้าย และทำให้เขาคิดย้ายออกจากสโมสรไป ถ้าได้ข้อเสนองามๆจากสโมสรไหนสโมสรหนึ่ง คนที่ 6 เจ้าหนูจาเรลคอนซาล่าสุดสโมสรเลเวอร์คูเซ่นต้องการตัวเขาไปทดแทนโจนาธานทาที่ย้ายไปสโมสรบาเยิร์นมิวนิกและเชื่อได้เลยว่าถ้าเลเวอร์พร้อมทุ่มลิเวอร์พูลก็พร้อมปล่อยในทันที คนที่ 7 ลุยดิอาสถึงแม้ว่าตัวเขาจะออกมายืนยันว่าเขาเนี่ยไม่คิดจะย้ายทีม เพราะว่าเขาเหลือสัญญากับสโมสรอีกตั้ง 2 ปี แต่ทั้งทีมจากลีกซาอุและรวมถึงสโมสรบาร์เซโลนาก็ให้ความสนใจในตัวเขาเช่นกัน และถ้าหากเราต้องปล่อยลุยดิอาสจริงๆ คิดว่าเขามีค่าตัวอยู่ที่เท่าไหร่ คนที่ 8 เฟเดริโก เคียซ่าถึงแม้ว่าจะย้ายมาร่วมทีมเราเมื่อฤดูกาลที่แล้ว แต่เชื่อไหมครับเขาเนี่ยแทบจะไม่ได้ลงเล่นเลยจนไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยอาร์เนอร์สล็อตนั้นอยากได้เคียซ่าหรือไม่ และเขาก็ไม่ปฏิเสธครับว่าเขานั้นพร้อมที่จะย้ายกลับไปเล่นในลีกอิตาลีและนาโปลีก็คืออีกหนึ่งทีมที่สนใจและอาจจะแพ็คคู่ไปพร้อมกับดาร์วินนูนเยสเลย คนสุดท้ายแบ็กซ้ายมหาวิทยาลัยแอนดรูโรเบอร์สันแอตเลติโกมาดริดคือทีมที่ปรารถนาจะดึงล็อบโบไปร่วมทีม และตัวล็อบโบเองก็รู้ดีอยู่แล้วครับว่ามิลอสเคอร์เคสนั้นกำลังจะก้าวขึ้นมาเป็นแบ็กซ้ายเบอร์หนึ่งของทีมลิเวอร์พูลและแอตเลติโกมาดริดนั้นได้เป็นอีกหนึ่งทีมที่น่าสนใจเช่นกัน และนี่คือ 9 นักเตะที่มีข่าวพัวพันกับตลาดซื้อขายในช่วงซัมเมอร์นี้ และถ้าหากต้องเลือกเก็บได้ 1 คน เพื่อนๆจะเลือกใคร ลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ